สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวสารช่องน้องภูมิเหมือนเช่นเคยครับ ซึ่งข่าวสารช่องน้องภูมิวันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาท ซึ่งเป็นข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมข่าวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวน้องภูมิด้วยนะครับ ซึ่งข่าวแรกก็คือข่าวเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่ง ข่าว อัปเดตล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้นะครับ แต่เดิม คาดว่าจะมีการลงทะเบียนเดือนมีนาคมปีหน้านะครับ แต่ล่าสุดทางกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยว่า น่าจะมีการลงทะเบียนเดือนมกราคมปีหน้าเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ทันเสร็จสิ้น ภายในวันที่ 31 มีนาคมปีหน้านั่นเอง และทุกท่านก็จะได้ใช้ สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ โดยการลงทะเบียนจะเป็นการทบทวนสิทธิ์ใหม่ทั้งหมด ก็คือหมายความว่าทุกท่านทุกคน ต้องลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ทั้งหมด และมีการคัดกรอง ในส่วนของคุณสมบัติใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็คือ เงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทนะครับ ซึ่งเงินดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาท เหลือกลุ่มเฟส 2 นะครับ ที่ยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับ ซึ่งในส่วนของกลุ่มนี้จะแบ่งเป็น กลุ่มใหญ่ๆ 2 กลุ่มก็คือผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้ และกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ในส่วนของ ทั้ง 2 กลุ่มนี้ครับ ทางรัฐบาลจะมีการประชุม ในปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ ว่า จะมีแนวทางแบบไหนนะครับ ซึ่งคาดว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมี การเปิดให้ลงทะเบียนในส่วนของกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ส่วนวันเวลาและสถานที่ให้รอฟังข่าวจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งว่าจะ เป็นรูปแบบไหนนั่นเองนะครับ และในส่วนของการประกาศผลผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้นะครับ ก็จะมีการประชุมปลายเดือนนี้นะครับ ว่าจะมีการประกาศผลเมื่อไหร่ ให้รอฟังข่าวจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทางรัฐบาล จะประกาศผลและจะลงทะเบียน เมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ซึ่งต้องรอการประชุม คาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนตุลาคมนี้ครับ เดี๋ยวรู้กันแน่นอนครับ และสำหรับคลิปนี้ ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ